แล้วพี่น้องครับเบิ้งบรรยากาศตอนนี้ครับหน้าบ้านนะครับผมตอนนี้ผมอยู่บ้านขามป้อม อำเภอพะยืน จังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องมาร่วมบุญร่วมกุศล อ่าเป็นบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับเป็นสิริมงคลกับกับบ้านกับเฮียนนี่ครับบ้านพงลำเพลิน นะครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ อ่าพี่น้องสองร้อยหกสิบท่านแล้ว พี่น้องครับยินดีด้วยนะคะน้องพงษ์ขอบคุณครับ สุดปังขอบคุณครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเบิ้งบรรยากาศแล้วก็เบิ้งเบิ้งว่าอยู่ในบ้าน มันมีอีหยังแน่เป็นจังไดสีใดนะครับกระเบื้องสีใดเดี๋ยวตอนนี้เขากำลังเห็นอีหยังอยู่นะครับมันจีท่านบอสำหรับวันที่สิบสองสิงหานี่นะครับเป็นวันดีนะครับเป็นวันแม่แห่งชาติด้วยนะครับพี่น้องมาฉลองวันแม่กับพงลำเพลินเด้อ มาบ้านพงลำเพลินครับพี่น้องครับส่งดาวเป็นกำลังใจให้แน่สุดปังขอบคุณครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเขาไปเบิ้งครับตอนนี้พี่น้องสามร้อยท่านแล้วไปเบิ้งสร้างสีก้อนนี่หนากำแพง แพ้ท่าเอาเด้ท่าเอาเองครับบ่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 ได้จ้างสร้างเขาเฮ็ดเอาเองเลย นะครับสร้างกับมีตาสร้างพีสร้างน้องเฮ็ดซอยๆกันนะครับยินดีด้วยจ้าขอบคุณครับยินดีด้วยนะคะขอบคุณครับวันนั้นเราจะมีไลฟ์สดให้ชมฟรีทางเพจเพจนี้ด้วยนะครับ ไลฟ์สดให้ชมฟรีด้วยทั้งวันเลยนะครับเริ่มตั้งแต่สามโมงเช้าจนฮอดบ่ายสอง นะครับให้พี่น้องชมฟรีอยู่นี่พร้อมกับศิลปินหมอลำใจเกินร้อยหลายท่านหลายคนหลายหน้าหลายตาครับมา รวมแสดงความยินดีขึ้นบ้านใหม่กับพงลำเพลินนะครับ เอาพี่น้องครับขอมาเรากดแชร์ก่อนกดแชร์เนี่ยกดแชร์กดแชร์กดแชร์ครับตอนนี้ผมอยู่บ้านขามป้อม นะครับผมอยู่บ้านขามป้อม มองมองมองซื้อไม่นี่แหละครับแสดงความยินดีเด้อขอบคุณพี่น้องหลายๆครับเอาพี่น้องเบิ้งครับตอนนี้พี่น้องสามร้อยแปดสิบหกท่านตอนนี้อันนี้ผมสิไปเอาหินคุกมาลงอยู่มองนี่เขาเขาสิลงก่อนก่อนมืองานเนี่ยพอตอนนี้มันเป็นขี้ดินเหนียวมันลงไม่ได้นะครับมันลงบ่ได้ตอนนี้เขาจะต้องเอาหินมาลงซะก่อนตอนนี้มันยางบ่ได้นะครับฝนตกนี่คือยางบ่ได้เลยตายเลยค่านี่เลยหมอลำออกบ่ได้เลย <laughs> นะครับ ออกแบบเองนะครับออกแบบเองผมไปเห็นย่ำเวลาเขาไปล่ำเขาก็ไปเห็นบ้านหลังนั้นหลังนี้เขาก็โอ้บ้านหลังนี้คืองามแท้ค่ะเอารูปถ่ายรูปมาให้สร้างเบื้องสร้างกับเฮ็ดแบบนี้ให้เลยนะครับสวัสดีพี่น้องสี่ร้อยสามสิบสามท่านครับไปเบื้องสร้างสี หัวนี่ก็ออกแบบเองเด้พี่น้องครับ หัวนี่ก็ออกแบบเองสร้างสร้างสร้างเพิ่นก็เฮ็ดให้เลย นี่ครับ จะจะต่อเติมอีกอยู่จะเฮ็ดเป็นห้องห้องทำไว้เครื่องเสียง นี่ตรงนี้ตรงนี้จะต่อเติมจะเฮ็ดอีกอยู่เฮ็ดหลังคาใส่แล้วก็ แล้วก็สิใส่ประตูมันว่าล่ะมันก็สิ สามารถเก็บของได้ นะครับ สูงบางนี้ผมก็เลยเฮ็ดบันไดสามขั้นนี่กำลังเฮ็ดบันไดสามขั้นขึ้นไป นี่นะครับ เฮ็ดทำบันไดตรงนี้แล้วตอนนี้กำลังสร้างปูนเพิ่นสิมาเทปูนตรงนี้ เทปูนพร้อมนะครับแล้วก็เฮ็ดสิเทเทหม่องบันไดนี่ขึ้นมาแล้วก็สิเทปูนหม่องนี้หม่องนี้ปูกระเบื้องแล้วครับนี่สีกระเบื้อง เรียกเองได้นี่ สวยบ่ มีคนทำความสะอาดให้เลยยังจ้าบ่ท่านมีครับเฮ็ดผู้เดียวนี่แหล้วมารับสมัครกู